ให้เลือกระหว่างสีส้มกับสีน้ำเงินนะครับ ผมเลือกสีส้มนั่นเอง สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ tokpage Review ในสถานการณ์แบบนี้นะครับ ทุกคนที่อยู่ที่บ้านกันก็มานั่งดูผมรีวิวบอๆไปกันละกันนะครับ โอเค ผมต้องบอกก่อนว่านี่เป็น EP แรกของผม ฉะนั้นผมจะรีวิวตามใจตัวเองนะครับ อย่าคาดหวังอะไรจากผมมากนะครับ เพราะผมมีแต่เรื่องไร้สาระนะฮะโอเค ที่ผมจะนำมาเสนอในวันนี้นั่นก็คือ นี่ครับ sneaker นั่นเอง ซึ่งผมเชื่อว่าชั่วโมงนี้ใครไม่มีไม่ได้แล้วนะ sneaker เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่นะครับ คู่ 2 คู่ 3 คู่แล้วแต่กำลังทรัพย์เป็นต้นไปนะครับผม ตัวที่ผมจะนำมาเสนอในวันนี้นั่นก็คือ Nike Dunk Low SP ไซส์ 9.5 นั่นเอง แล้วตัวนี้เพิ่งเปิดตัวเมื่อเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ผลิตมา 2 สีด้วยกันนะครับ เป็นสีน้ำเงินขาวแล้วก็สีส้มขาวนะ ตัวที่ผมได้มาเนี่ยเป็นสีน้ำเงินขาวนะครับ เรามาแกะกล่องดูเลยดีกว่าว่าหน้าตาจะสวยสมคำล่ำลือไหมนะครับ ป้าบแหมแกะมา จริงๆผมแกะไปหลายรอบมากเลยฮะ แกะดูนะครับ แล้วก็ มาแกะรีวิวอีกทีนึงนะครับ ที่แถมมาก็มีเชือกนะครับ เชือกสีขาว แต่ไม่สำคัญเท่ารองเท้าครับตอนนี้เปิดดูรองเท้าก่อน สวยงามครับ ปุ๊บ ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ เป็นกระดาษ ธรรมดาครับ ขาดด้วย แกะบ่อย นะครับ โอเค ปึ๊บ ต้องบอกก่อนว่าตัวเนี้ย เขาทำตามสีของมหาวิทยาลัยของอเมริกานะ ตัวที่ผมได้เป็น เขาจะเรียกว่า Universal Kentucky นะ ถ้าผมจำไม่ผิด ถ้าผิดพลาดอะไรก็ช่วยแจ้งด้านล่างได้เลยนะครับ ก็จะมีสีส้ม แต่ผมจำชื่อไม่ได้หรอกว่าชื่อว่าอะไรนะครับ ไม่เก่งอังกฤษนะ โอเค เรามาดูตัวสีน้ำเงินกันเลยดีกว่า ซึ่งตัวเนี้ย บอกเลยว่าให้เลือกระหว่างสีส้มกับสีน้ำเงินนะครับ ผมเลือกสีส้มนั่นเอง <laughs> แต่เอาสีน้ำเงินมา ไม่ใช่อย่างนั้น คือชอบทั้งสองสีครับ ตัดสินใจไม่ถูกนะ แล้วก็ไม่รู้จะเอาสีไหนดีนะครับ แต่ใจส่วนใหญ่เทใจไปสีน้ำเงิน เพราะว่าอาจจะแต่งตัวง่ายกว่านะครับ สีส้มมันจี๊ดไปบางทีเราแบบแต่งงานอะไรที่มันแบบไม่อยากจี๊ดอะไม่อยากจี๊ดจ๊าดนะครับ แล้วคือผมมี Off-White สีแดงอยู่แล้วก็เลย คิดว่ามีสีน้ำเงินอีกสักคู่ดีกว่านะครับ เลยจัดสีน้ำเงินมา ตัวนี้ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 3,600 บาทนะครับ ตอนนี้ resale ก็ไป 7-8,000 9,000 แล้วนะครับ แล้วแต่บางไซส์ แล้วแต่ร้านที่ขายด้วยนะครับผม หาราคาดีๆ แล้วก็โดนซะนะครับ ที่ผมได้มาตัวนี้นะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่า resale แน่นอนครับ เพราะว่าราคาป้ายคงไม่ได้นะฮะ นกอยู่แล้วครับ นกกระจายนะครับ เรามาดูที่ตัววัสดุกันเลยดีกว่านะของรองเท้านะ เป็นหนังหมด หนังหมดยกเว้นตรงลิ้นนะครับ ลิ้นก็จะเป็นผ้านะครับ เชือก ก็สีน้ำเงินนะ ตัวนี้มี2สี ที่ผมดูมาทั้งหมดเนี่ย มีแค่2สีจริงๆนะ สีขาวสีน้ำเงินไม่มีสีอื่นเจือปนเลยเนี่ย ก็นะครับพื้นสีน้ำเงิน นะ นี่ครับ soft สีขาว ต้องบอกก่อนว่าตัวสีส้มเนี่ย soft ตรงเนี้ยจะเป็นสีส้มนะ แต่ตัวสีน้ำเงินน่ะเป็นสีขาว ผมก็ไม่รู้ทำไมไม่ทำตรงนี้เป็นสีน้ำเงินไปเลย มีความแตกต่างนะครับ ไม่ใช่แค่สีภายนอกอย่างเดียว ยังมีตรงเนี้ยที่ต่างอยู่นะ แล้วก็นี่ครับปืนข้างในนะครับ ก็จะมีคำว่า Nike นะครับ เห็นไหม เห็นบอโอเค เห็นนะ แล้วก็นี่ครับ Nike ข้างหลัง นี่เป็นปัก ว่า Nike แต่ถ้าเป็นตัว Off White เนี่ยเหมือนว่าจะสกรีนนะ แล้วก็ตรงนี้ก็เปิดได้ด้วยนะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ถ้ามีโอกาสจะเอามาเทียบกันให้ดู หรือไม่ก็มารีวิวตัว Off White ให้ดูนะ ถ้ามีโอกาสนะ ถ้ามีโอกาส โอเค โดยรวมแล้วเนี่ย โอ้โห ชอบนะครับ แต่ว่าช่วงนี้คงไม่ได้ใส่ไปไหนนะ เพราะว่า คงไม่ได้ใส่เดินอยู่บ้าน เพราะว่าช่วงนี้ก็ กักตัวนะครับ กักตัวได้นะครับ แต่อย่ากักตุนนะครับ แบ่งให้คนอื่นเขาใช้สอยกันบ้างนะครับผม ช่วงนี้ก็อย่าลืมดูแลตัวเองหมั่นล้างมือบ่อยๆเนี่ย ผมถ่ายทำผมยังมีเจลล้างมือเลยนะครับ บีบโชว์นิดนึง นะฮะ ล้างมือนะครับ ล้างบ่อยๆนะครับ 4 รอบ 5 รอบก็ล้างไป หลายคนบอกว่า เอ้ย ล้างมือจนมือเปื่อยแล้วพี่ ทำไงดี ก็ดีกว่าเป็นโรคฮะ คุณจะยอมติดโรควะล่ะ ยอมมือเปื่อยดีกว่านะครับผม ก็ผมอาจจะรีวิวตะกุกตะกักไปบ้างนะครับ เล็กน้อย เดี๋ยว ถ้ายังไงก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมทีนะครับผมด่าได้ครับ แต่อย่าด่าแรงนะครับผมสำนึกผิดไม่ทัน เจอกันใหม่นะครับ EP หน้านะครับ ว่าผมจะเอาอะไรมารีวิวอ้ออีกอย่างอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ ผมจะมีรายการอีกมากมายเลยครับ ช่วงนี้ก็คอยติดตาม tokpage Channel ของผมให้ดีๆแล้วกัน นี่เป็น EP แรกของผมผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วย สวัสดีครับ